สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำนามะปังกันนะคะ เป็นนามะที่ใช้ฟักทองทำด้วยฟักทองนะคะ มีส่วนผสมของฟักทอง ทั้งในเนื้อโดแล้วก็ในไส้ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาทำยูดาเนะกันซะก่อนนะคะ อันนี้เป็นแป้งที่เราจะทำยูดาเนะ เดี๋ยวครูขยับของให้เห็นชัดๆนิดหนึ่งนะคะ เราเสร็จแล้วเนี่ยเอาแป้งแล้วเราจะใส่น้ำร้อนจัดๆลงไป แล้วก็คนผสมให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้จนกว่าว่าเขาจะเย็นสนิท แล้วค่อยเอาออกมาใช้ค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เขาเข้ากัน อย่าใช้มือนะคะ เพราะว่าร้อนจัดมาก คนผสมจนกระทั่งแป้งไม่เป็นเม็ดค่ะตอนนี้ยังดูว่าเขายังแห้งๆอยู่นะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวจะแฉะขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มผสมกันนะคะ วันนี้ครูใช้หม้อหมี อันนี้เป็นแป้งขนมปังนะคะ ฟักทอง น้ำตาลทราย เกลือสาเหตุที่เราจะต้องแยกแต่ละส่วนออกจากกันเนี่ย เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นว่าเราวัตถุดิบเราครบไหม อันนั้นเป็นยีสต์นะคะ แล้วก็เป็นยูดาเนะที่เราได้ทำเอาไว้แล้ว ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะปิดฝานะคะ จะได้ไม่ฟุ้ง หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ของเหลวตามลงไปนวดจนกระทั่งหมดผงแป้งก่อน แล้วค่อยใส่เนย สูตรนี้ใช้หม้อหมีนวด จะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีในการนวดนะคะ พอเขาหมดผงแป้งก็ใส่เนยลงไปค่ะ การนวดด้วยหม้อหมีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องช่วยเขาสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดขอบเยอะเกินไป เขาจะได้ขึ้นเป็นฟิล์มได้เร็ว นะคะ เราก็ช่วยเขาแบบนี้ เวลาช่วยเนี่ยก็หยุดเครื่องไม่งั้นแล้วเดี๋ยวหัวตีมือหักค่ะ ตอนนี้ เราก็นวดได้เวลาแล้วนะคะ เราจะมาดูกันวิธีการเช็ค ดูนะคะ เราจะค่อยๆขึงออกไป เอามือแตะเนยเล็กน้อย จะได้ทำงานได้ง่าย นะคะ แล้วก็ค่อยๆขึงออกไป เห็นไหมคะ เขาจะค่อยๆเป็นฟิล์มขึ้น เป็นฟิล์มขึ้น อย่างเงี้ยถือว่าขนมปังเหล่ากลูเตนใช้ได้แล้ว นะคะ ถ้าเราต้องการให้บางเราก็ค่อยๆขึง ค่อยๆชักใยแบบนี้ออกไปทีละน้อยทีละน้อย เห็นไหมคะ เขาก็จะค่อยๆบางขึ้นบางขึ้น จนกระทั่งมาถึงในลักษณะของ Window Pane คือบางใส เห็นรอยนิ้วมืออยู่ข้างใต้ มีสปริงที่ดี แบบนี้ถือว่าเนื้อโดใช้ได้แล้วนะคะ เราก็เอาออกมา แล้วก็ทำคลึงกลม แล้วก็ ใส่ในกระมังภาชนะ ปิดฝา ไม่ให้โดนลม แล้วก็เอาไปพักไว้สักประมาณ 45 นาที สมมุติว่าใครมือช้าให้พักไว้สัก 30 นาทีก็พอ เราค่อยๆเอามาขึ้นรูป เดี๋ยวเราค่อยมาดูสเต็ปต่อไปกันนะคะ อันนี้เอาออกจากหม้อมาแล้วนะคะ แล้วก็เก็บแบบนี้ให้เขากลมๆ เห็นไหมคะ แบบนี้ พยายามทำให้ผิวเรียบๆ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวงานสเต็ปขั้นต่อไปของเราเนี่ย มันจะได้ง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ไปซีลด้วยแรปแล้วก็พักไว้ ตอนนี้ของเราก็พักได้เวลาแล้วนะคะ เราจะเอาออกมา ก่อนที่จะเอาออกมาเนี่ยโรยแป้งนวลสักนิดหนึ่ง โรยที่พื้นด้วย แล้วก็ควักเขาออกมา แบบนี้ เดี๋ยวเราจะตบไล่ลมกัน เมนูนี้เนี่ยจะใส่พิมพ์ 450 กรัม นะคะ เป็นแบบนี้ แต่เราจะใส่แบบเปิดฝา นะคะ ฝายังไม่ใช้ พิมพ์แบบนี้คือพิมพ์โทส แต่ชื่อที่ทุกคนรู้จักกันก็คือพิมพ์ 450 กรัม ในเมนูนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 3 ก้อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ตบไล่ลมค่ะ พิมพ์แบบนี้ใส่แค่180 กรัมก็พอนะคะ เราจะขึ้นรูปไว้ก่อนนะคะ วิธีการอย่างนี้เรียกว่า pre-shape คือขึ้นแบบคร่าวๆ เพื่อทำส่ง สำหรับการที่เราจะ ขึ้นรูปจริง ในตอนต่อไป ไล่ลมสักนิดนึงค่ะ ในส่วนของเศษก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะไปใส่พิมพ์อะไร ใส่พิมพ์ขันข้าวก็ได้ค่ะ นะคะ พักไว้ 5 นาที แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมากันค่ะ ใช้แป้งนวลสักเล็กน้อย อย่าใช้เยอะนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวตอนที่เรารีดเนี่ย เขาจะได้ไม่ติดผ้า นะคะ ถ้าไม่ใช้เนี่ย เดี๋ยวเขาติดผ้าแล้วจะทำให้หน้าโดของเราเนี่ยฉีกขาด เอาด้านไม่สวยขึ้นข้างบน แล้วก็รีดออกไป รีดออกไปให้ยาวแบบนี้ กดค่ะ กดไล่ลม สมมุติว่ามือใหม่ จะขึ้นรูปแบบนี้เลยก็ได้ม้วนไปเลย นะคะ แต่ถ้าใครที่ชำนาญแล้วก็ใส่ไส้สักเล็กน้อย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แบบนี้แล้วก็ม้วนเข้ามาม้วนให้แน่นๆ จับทรงให้ดีๆ ขึ้นรูปให้สวยๆค่ะ แบบนี้แล้วก็เย็บให้สนิท ถ้าสมมุติว่าใครกลัวติดมือใช้แป้งนวลสักเล็กน้อยเพื่อเช็คดูงาน ว่างานเรียบร้อยไหม ทำแบบนี้ จับดู นะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปในพิมพ์ แบบนี้ ก้อนต่อไปก็ทำเหมือนเดิม นะคะ ใช้แป้งนวลเล็กน้อย สังเกตดูนะคะในเนื้อโดเรา จะมี ฟักทองปนอยู่ด้วย โดจะนุ่มมากนะคะ อาจจะจับยากนิดหนึ่ง ให้ใช้แป้งนวลช่วย แต่อย่าใช้เยอะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อโดเรากระด้างได้ เดี๋ยวเวลาอบออกมาแล้วขนมปังจะกระด้างค่ะ ม้วนเข้ามา ม้วนเข้ามาให้พยายามให้เขาเสมอเสมอ นะคะ ฟักทองอย่าหั่นชิ้นใหญ่ ถ้าหั่นชิ้นใหญ่แล้วจะม้วนยาก ให้ปลายเสมอเสมอจะได้เก็บได้ง่ายๆ เย็บให้สนิท นะคะ จะได้ไม่เด้งแตกออกมาตอนอบ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ใช้แป้งนวลแล้วเราก็เช็คงานเรา ว่างานเราเสร็จไหม งานเรียบร้อยดีไหม แล้วก็ค่อยใส่ ลงไปในพิมพ์ จับพิมพ์ให้ดีๆค่ะ จับดูให้ดีๆ เสร็จแล้วเราก็จะไปพักนะคะ จนกว่าว่าเขาจะขึ้นมา อีก2เท่าตัว ก็คือขึ้นมาเกือบๆเต็มพิมพ์แบบนี้เลยขาดอีกสักเซนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปอบกัน นะคะ ถ้าสมมุติว่าคนพิมพ์ไม่มีฝา ก็ใช้แรปปิดเอานะคะ แต่ถ้าหากว่าใครพิมพ์มีฝาปิด ต้องระวังอย่าพรูฟเกินจนกระทั่งติดฝา ถ้าสมมติว่าติดฝาเนี่ยก็จะต้องอบแบบปิดฝาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าโดติดฝาแล้วดึงไม่ออกนะคะ ดึงออกไม่ได้เดี๋ยวหน้าโดจะฉีก นะคะ อันนี้เราจะเอากลับไปพรูฟกันนะคะ จะใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงขึ้นอยู่กับว่าบ้านใครอากาศร้อนจัดแค่ไหน แต่ให้ดูอย่าดูที่เวลาให้ดูที่เขาขึ้นมา เกือบเกือบเต็มแล้วนะคะ เกือบเกือบเต็มพิมพ์ขาดอีกสักประมาณเซนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรากลับมาค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็พักได้เวลาแล้วค่ะ ก่อนที่จะเข้าอบเราจะทาด้วย ไข่นะคะ ไข่ผสมกับนม ตีให้เข้ากัน แล้วก็ทาให้ทั่ว ทาบางๆนะคะ อย่าทาหนา เมนูนี้เนี่ยเดี๋ยวอบแล้วตรงขอบข้างๆจะเกิดรอยเล็กน้อย เนื่องจากว่าในตัวฟักทอง มีความชื้นสูง นะคะ ก็จะทำให้หลังคาของขนมปังเราเนี่ยดีดขึ้นไปเล็กน้อย แล้วก็มีรอย เป็นเรื่องปกติค่ะ อันเล็กนั้นเป็นเศษนะคะ ครูทาเสร็จเรียบร้อยละ เอาเข้าอบกันค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็สุกแล้วค่ะ เราจะออกมาทาหน้าด้วยนมนิดหนึ่งนะคะ เขาจะได้หน้าเงาๆ ไม่ต้องทาเยอะค่ะ ทาแค่นิดเดียว แค่ให้เขาเคลือบหน้าเอาไว้เท่านั้น แล้วก็เทมาค่ะ อันนี้เป็นเศษค่ะ อันนี้ นะคะ อันนี้เป็นเศษที่เอาเข้าไปอบแยกไว้ นักเรียนจะใส่แบบนี้ก็ได้ นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ นามะฟักทองของเรา นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ